วัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ มาซื้อเครื่องหยอดข้าว หกแถวจานคู่ นั่งขับแบบจานใบขี้เมานะคะ อ่ามารับเองนะคะกำลังถอยรถเข้ามานะคะ มารับเองถึงโกดังเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า ดูคุณลักษณะของเครื่องนะคะ คานดูคานก่อนนะคะ คานเป็นคานสองชั้นนะคะ คานเป็นคานสองชั้น ความกว้างของคานคือหนึ่งเมตรสามสิบนะคะ ตัวนี้จานแหวกเป็นจานใบขี้เมา ในใบขี้เมานะคะ แต่ละขาจะมีลูกปืนด้านละสองตลับสองด้านก็สี่ตลับหกขาก็ยี่สิบสี่ตลับนะคะ ตัวนี้ถัง อ่าเป็นถังถังใส่ข้าวได้ อ่ายี่สิบกิโลนะคะสองถังก็สี่สิบกิโลนะคะ จานที่อยู่ในถังนะคะ ในถังนี้นะคะ เป็นจานดำเป็นกกนะคะ แล้วเราก็จะมีจาน จานแถมให้ แต่จานที่แถมไปอีก ตัวนี้เป็นจานแบบโรยนะ แถมไปให้นะคะ เพราะฉะนั้นมีสองจานนะคะ ที่ให้จานดำเป็นกกและก็จานแบบโรย ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าชอบจานแบบไหนนะคะ ตัวนี้คือกงจักรนะคะกำลังจะเอาขึ้นรถลูกค้านะคะกำลังชักลอกขึ้นรถลูกค้านะคะ ลูกค้ามารับเองถึงที่เลยนะคะ ตัวนี้ อ่าระยะห่างของต้นเวลาข้าวลงก็ประมาณยี่สิบเซนนะ ระหว่างร่องตั้งไว้ยี่สิบห้าเซนสามารถปรับเข้าปรับออกได้นะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะ ขอบคุณลูกค้า อ่าอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารมากนะคะ ที่ไว้วางใจสินค้าร้านของเรานะคะ มารับถึงที่เลยนะคะ สินค้าตรงปกนะคะ สินค้าตรงปกไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะ ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ ของไปถึงไปรษณีย์อำเภอที่ลูกค้าอยู่ไปรษณีย์ก็จะโทรหา ลูกค้าก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์หรือมารับเองถึงที่ก็ได้ ลูกค้าอำเภอดอนตาลนี้มารับเองถึงที่เลยนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้วางใจสินค้าร้านของเราค่ะ กำลังชักลอกเพื่อนำขึ้นรถนะคะ ถอยมานะคะถอยมารับนะคะ กำลังจะเอาขึ้นรถค่ะ หน้าหน้าหยอดข้าวนะคะ หน้านี้นะคะ ค่ะหน้าหยอดข้าว นะคะ สนใจก็ทักมาเลยนะคะ เราจะส่งให้ทางไปรษณีย์หรือส่งถึงบ้านก็ได้แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าว่าจะให้ทำแบบไหนนะคะ อ่ากำลังถอยรถมานะคะ เพื่อนำขึ้นรถนะคะ
เบาเบา
เอ่อนำขึ้นรถค่ะ
เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม
อ้าวถอยนะคะ
เอามา
อ่าถอยเข้ามารับค่ะ อ่าถอยมานะคะ
มามา
ลูกค้ามารับเองนะเอารถมารับเองเลยค่ะ
เบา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 มา เบาเบาเบาอย่าแห้ง
อ่า ขอบพระคุณมากนะคะ ลูกค้า
มามา
สวัสดีค่ะ
มามามา อีกอีก อีก พอ